อะไรวะ แต่ทุกวันนี้ผมจะใช้คำว่านี่ก็คือคนของผมเช่นกัน
แพรวพราวซันโต้ดราม่าตั้งใจขอแต่งงานชนกับวันเกิดอดีตสามีบอสบิ๊ก หลังจากที่ทำพิธีทำบุญบ้านพร้อมพิธีมั่นเรียบร้อยทางแพรวพราวและซันได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อโดยประเด็นที่สื่อถามเป็นเกี่ยวกับดราม่าตั้งใจขอแต่งงานชนกับวันเกิดอดีตสามี โดยทางแพรวพราวได้แจ้งว่าเราเซอร์ไพรส์กันวันที่ เก้า ช่วงนั้นอาจารย์สมุนไพรเสียเลยมองว่าไม่เหมาะสมเราส่งอาจารย์สมุนไพรวันที่ สิบเอ็ด เราว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไปลิเกเลยตัดสินใจเลือกวันที่ สิบสอง เราไม่ได้นึกถึงเลยไม่ได้อยู่ในสมองเลยเราคิดว่าเราว่างวันนี้วันที่ สิบสอง มันไม่ได้อยู่ในสมองไม่ได้คิดถึงใครเลยคิดถึงแค่คนในครอบครัวเราเท่านั้นจริงๆไม่ได้นึกถึงเลยว่าใครจะเกิดวันไหนไม่เกี่ยวกับเรา วันที่ สิบสอง เราไปดินเนอร์พอจบ rerun เราก็แจ้งเซอร์ไพรส์แฟนคลับว่าขอแต่งงานวันที่ เก้า